สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเอง กินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำขนมปังกะทิไส้มันม่วงแบบง่ายๆเอาไว้กินกันในครอบครัวนะ สูตรนี้นวดมือแค่ สิบ นาทีเท่านั้น เดี๋ยววันนี้เราจะอบด้วยหม้อ DIY บนเตาแก๊สไม่ใช้เตาอบนะ ใครที่ไม่มีเตาอบก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะ เนื้อนุ่มแล้วก็หอมอร่อยมากๆ ใครชอบเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำเลยค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมวัตถุดิบสำหรับที่จะทำขนมปังตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลยนะคะ ในส่วนของไส้มันม่วงแม่มิ้วจะทำไว้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะ เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะตวงหัวกะทิให้ได้ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ก่อนนะคะ วันนี้แม่มิ้วใช้กะทิกล่องตราอร่อยดีเหมือนเดิมนะ ยี่ห้อนี้แม่มิ้วชอบนะคะ มีความเข้มข้นหอมมันกลิ่นรสชาติคือดีมากๆเลยแนะนำไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ ตวงเสร็จเรียบร้อยเราก็มาเริ่มทำเนื้อขนมปังกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยใส่แป้งขนมปังลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัม แล้วก็ทำสามหลุมแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ใส่ในส่วนของน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็ยีสต์ค่ะ แม่มิ้วใช้เป็นยีสต์แห้งยีสต์หวานนะคะ ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นก็ค่อยใส่ของเหลวตามลงไปนะคะ ก็จะมีกะทิตราอร่อยดีเมื่อกี้ที่เราตวงไว้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืช แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ จากนั้นใช้ไม้พายคนผสมให้ของเหลวกับแป้งเข้ากันดี เป็นก้อนแป้งไม่มีผงแป้งสีขาวเหลืออยู่นะคะ ประมาณแบบนี้นะคะ ก็ให้ปิดฝาพักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีก่อนค่ะ หลังจากที่พักแป้งครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ แม่มิวก็จะเปลี่ยนมาใช้มือนวดก้อนแป้งต่ออีกสักประมาณ สิบ นาทีให้ได้ก้อนแป้งที่มีเนื้อเนียนแล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื้อแป้งจะไม่แฉะเกินไปจะประมาณแบบนี้นะคะ ถ้าใครทำได้แฉะเกินไป ก็สามารถที่จะเพิ่มแป้งเข้าไปให้สามารถที่จะนวดก้อนแป้งให้ได้แบบนี้นะคะ แม่มิ้วเปลี่ยนมานวดบนแผ่นนวดแบบนี้นะ ใครไม่มีก็นวดในชามผสมแบบเมื่อกี้ได้เลยค่ะ พอเรานวดก้อนแป้งผ่านมาประมาณ สิบ นาทีก็จะได้ประมาณแบบนี้ ให้คลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำมาพักทิ้งไว้ในชามผสม ปิดฝาหรือว่าแรปพลาสติกก็ได้นะคะ พักทิ้งไว้ประมาณที่ หกสิบ นาที ให้ยีสต์ได้ทำงานก่อนให้เขาฟูขึ้นมาประมาณ สอง เท่าก่อนนะคะ หลังจากที่พักแป้งครบ หกสิบ นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณแบบนี้นะ ใช้นิ้วจิ้มลงไปกดไล่ฟองอากาศแล้วก็นำออกมา กดไล่ฟองอากาศออกไปให้หมดก่อนค่ะ กดไล่ฟองอากาศออกไปให้หมดแบบนี้นะคะ จากนั้นตักแบ่งเป็นสองก้อนเท่าๆกัน แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้หาผ้าขาวบางหรือว่าพลาสติกนะคะ มาคลุมเอาไว้ เราจะพักก้อนแป้งอีกหนึ่งรอบประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อนค่ะ ในระหว่างที่รอพักแป้งอยู่ เราก็มาเตรียมพิมพ์กันเลยนะคะ ให้ทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขที่พิมพ์ด้วยนะ เพื่อที่เวลาอบขนมปังเสร็จแล้วจะได้ไม่ติดตัวพิมพ์นะ ถ้าใครไม่มีกระดาษไขแนะนำว่าให้ทาเนยเยอะๆหน่อยนะคะ เราพักแป้งครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงแบบนี้ เราก็จะนำก้อนแป้งมารีดให้เป็นแผ่นค่ะ ใครจะใช้มือหรือว่าไม้แบบแม่มิวก็ได้ ใครไม่มีก็ใช้อย่างอื่นที่สามารถทำได้นะคะ รีดเป็นแผ่นไม่ต้องบางมากนะคะ ประมาณแบบในคลิปนะ จากนั้นให้ใส่ไส้มันม่วงที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลยค่ะ ใครชอบไส้เยอะๆก็ใส่ลงไปเยอะๆได้ตามชอบเลย วิธีทำไส้มันม่วงแม่มิวทำไว้ท้ายคลิปนะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันนะคะ เสร็จแล้วก็ตักแบ่งเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ จะใช้เป็นมีดก็ได้นะคะ เรียบร้อยก็ให้ม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ เข้าหาในส่วนที่เราตักเป็นเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ประกบนะคะ ตัวแป้งให้จับตัวกันเพื่อที่เวลาที่เราพักแป้งมันจะได้ไม่ปริออกไปนะคะ ใครมีเครื่องนวดแป้งก็ใช้เครื่องนวดแป้งได้เลย ก็จะได้เนื้อขนมปังที่แบบมีความนุ่มมากๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งอันนะคะ เราก็นำมาใส่พิมพ์ที่เตรียมเอาไว้ได้เลย ถาดนี้แม่มิ้วจะนำไปอบในเตาอบนะคะ ส่วนถาดนี้นะคะ แม่มิ้วจะอบบนเตาแก๊สด้วยหม้อ DIY ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งอีกหนึ่งรอบนะคะ ประมาณที่ ห้าสิบ นาทีให้เขาฟูขึ้นมาอีกค่ะ ในระหว่างที่รอพักแป้งอยู่ เราก็มาเตรียมไข่ไก่หนึ่งฟองที่จะใช้สำหรับทาหน้าขนมปังไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็พอเราพักแป้งผ่านไป สี่สิบ นาทีนะคะ ให้วอร์มหม้อแล้วก็เตาอบรอไว้เลยนะคะ วันนี้เราจะอบด้วยหม้อ DIY แบบนี้นะคะ ไซส์ขนาด ยี่สิบหก เซนนะ ให้หาตะแกรงรองก้นหม้อแบบนี้ลงไปด้วยนะคะ จากนั้นให้เปิดเตาแก๊สด้วยไฟอ่อนสุดนะคะ สิบ นาที ถ้าเป็นเตาอบก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบ นาทีก่อนนะคะ หลังจากที่พักทิ้งไว้ครบ ห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ เขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณแบบนี้เลยนะ ให้ทาไข่ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปบนหน้าขนมปังให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่มิ้วจะใส่ในส่วนของ อ่าเกล็ดมะพร้าวแห้งนะคะ ลงไป เล็กน้อย ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่หรือว่าจะใส่เป็นงาขาวงาดำก็ได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปอบได้เลยค่ะ เราวอร์มหม้อก่อนแล้วนะคะ หม้อจะร้อนให้ใช้ถุงมือนะ ไม่งั้นอาจจะลวกแขนได้นะคะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็อบด้วยไฟอ่อนสุด ห้าสิบ นาทีค่ะ โดยประมาณนะคะ อันนี้ก็อบมาที่ ห้าสิบ นาทีแล้ว นี่เลยนะคะ สวยงามใช้ได้เลย กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ สีสวยกำลังพอดีเลยนะ ก็นำออกมาแล้วก็นำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ แนะนำให้ทานตอนที่ร้อนๆหรือว่าอุ่นๆ เนื้อขนมปังของเขาคือจะนุ่มแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ ข้างๆจะมีติดพิมพ์นิดนึงนะคะ ก็ให้แซะ ขอบๆนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราดูเนื้อส่วนข้างล่างกันนะคะ นี่เลยนะ สวยงามใช้ได้ไม่แพ้แบบที่ใช้เตาอบเลยนะคะ นี่เลย ยังไงใครที่ไม่มีเตาอบนะคะ ก็สามารถที่จะทำขนมปังก้อนนะคะ แบบง่ายๆแบบนี้ทานในครอบครัวได้เลยนะคะ นุ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมขนมปังกะทิไส้มันม่วงกันนะคะ นุ่มมากๆเลยนะ ไม่แข็งนะคะ confirm ว่าไม่แข็งนะคะ นี่เลยไส้มันม่วงข้างในนะคะ ใครชอบไส้เยอะๆก็ใส่ลงไปเยอะๆนะคะ ตอนนี้จะร้อนมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ นุ่มหอมอร่อยแล้วก็หวานพอดีนะ ชวนให้ลองทำกินในครอบครัวกันนะ ทานคู่กับนมสดกาแฟหรือทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่ใช้เตาอบนะ ซึ่งสีของเขาก็จะเข้มสวยกว่าแบบที่อบในหม้อใช้เวลาก็น้อยกว่าด้วยนะคะ อุณหภูมิที่ใช้ก็ตามที่ขึ้นที่หน้าจอนี้เลย ความนุ่มหอมอร่อยก็คือเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าอบบนเตาแก๊สหม้อ DIY อาจจะใช้เวลานานกว่านิดนึง แล้วก็สีอาจจะอ่อนกว่าแค่นั้นเองนะคะ นี่เลยนะ ยังไงใครสะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำตัวไส้มันม่วงแบบง่ายๆนะคะ ให้นำมันม่วงประมาณสองหัวหรือสองลูกล้างน้ำให้สะอาดปอกเปลือกให้เรียบร้อย นำไปนึ่งให้สุกดี แล้วก็นำมาบดให้ละเอียด แล้วก็ผสมกับหัวกะทิ แล้วก็น้ำตาลทรายแค่นั้นเองเลยนะคะ สามารถที่จะใส่ในส่วนของนมผงหรือว่าเนยเค็มเพิ่มความหอมก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ชอบเลย สามารถที่จะปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันดี แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนำไปทำไส้ขนมได้เลยนะ ยังไงก็ลองไปทำกินกันดูนะ ใครทำได้แบบไหนมาเม้นบอกกัน แม่มิ้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ